เงาบนสะพาน ในหมู่บ้านเล็กริมป่าลึก มีสะพานไม้เก่าแก่ทอดข้ามลำธารสายหนึ่งที่น้ำใสเย็น และนิ่งราวกับไม่เคยไหล ที่นั่นคนในหมู่บ้านต่างรู้กันดีว่าไม่ควรข้ามสะพานหลังเที่ยงคืนไม่มีใครบอกเหตุผลแน่ชัด บางคนเล่าว่าเคยได้ยินเสียงฝีเท้าดังเบาๆบนไม้แห้งผุ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น บางคนบอกว่าเห็นเงาเดินสวนมา แต่เมื่อหันกลับไปก็มองไม่เห็นอะไรเลย วันหนึ่ง นักท่องเที่ยวหนุ่มจากเมืองหลวงผู้ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับได้มาพักที่หมู่บ้าน เขาหลงไหลในความสงบและทิวทัศน์ของที่นี่วันนั้น เขาถ่ายภาพตะวันตกดินอยู่ริมลำธารจนลืมเวลากระทั่งฟ้ากลืนแสงสุดท้ายไปหมด เหลือไว้แต่หมอกจางๆที่เริ่มคลุมสะพาน เขาเดินขึ้นสะพานตามลำพังฝ่าอากาศหนาวเย็นที่แปลกกว่าทุกคืน เขาสัมผัสได้ว่ามีบางสิ่งติดตามอยู่ข้างหลัง เงาร่างหนึ่งเดินตามเขามาในระยะห่างเท่าเดิมทุกย่างก้าว แม้เขาจะเดินเร็วขึ้นเสียงฝีเท้าก็เร่งตาม ไม่มีเสียงลมหายใจไม่มีเสียงคำพูด มีเพียงเสียงไม้ลั่นเอียดเบาๆเป็นจังหวะเท่ากันตลอดทาง เมื่อเขาข้ามสะพานไปถึงฝั่งและหันหลังกลับ ไม่มีเงาไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ในภาพถ่ายสุดท้ายของเขาในกล้อง กลับปรากฏภาพของชายคนหนึ่งยืนอยู่กลางสะพาน ใบหน้าขาวซีด มองกล้องตรงๆทั้งที่ตอนถ่ายเขาอยู่คนเดียว หลังจากคืนนั้นเขาเก็บกระเป๋าออกจากหมู่บ้านทันที และไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่ชาวบ้านบางคนว่าเขาไม่ได้กลับไปที่เมืองใหญ่จริงๆ เพราะบางคืนหลังเที่ยงคืน ก็ยังมีคนเห็นชายแปลกหน้าในเสื้อเดินป่าถือกล้อง เดินข้ามสะพานไม้เก่า ซ้ำไปซ้ำมา